สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ในคลิปนี้คุณผู้ชมเรามาพูดคุยกันในเรื่องของการถอนชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไร สมมุติว่าประกาศรายชื่อไปแล้วนะครับ แต่ว่า ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นเขาจะถอนชื่อ บุคคลที่สมัครรับสมัครไปแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากประกาศไปแล้ว เนื่องจากว่าอาจจะตรวจสอบว่าไม่มีคุณสมบัติ หรือไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครรับเลือกตั้ง มีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรนะครับ เราลองไปดูใน คู่มือการปฏิบัติงานของการของกกต.นะครับ ในการรับสมัครเลือกตั้งกันนะครับ สำหรับการการถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ กรณีที่มีความปรากฏต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง อาจจะปรากฏต่อกกต.หรือต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้นะครับ เมื่อมีความปรากฏเนี่ย นะครับว่าผู้สมัครที่มีชื่อในประกาศที่ประกาศรับสมัครไปแล้วนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับ ปรากฏว่ามีมีบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยวินิจฉัยโดยเร็ว และถ้ามีหลักฐานตามสมควรว่าผู้สมัครนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้สั่งถอนชื่อออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัคร ถ้ากกต.พบว่าเขาไม่มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้ถ้ามีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ มีหลักฐานว่าไม่มีสิทธิ์สมัคร ก็ให้ถอนชื่อออกจากประกาศรายชื่อเลยทันทีนะครับ ทีนี้การวินิจฉัยสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย หากยังมีเหตุอันควรสงสัย ต่อ ต่อความปรากฏดังกล่าวนะครับ หากว่ายังมีเหตุอันควรสงสัยต่อความที่ปรากฏดังกล่าวเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งก็อาจจะสั่งให้ดำเนินการอย่างใดตามที่เห็นสมควรก็ได้นะครับทีนี้ต่อมานะครับ กรณีความปรากฏต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ก่อนการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน ก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย วินิจฉัยให้แล้วเสร็จก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน ก็มีกรอบเวลาอยู่นะครับ ถ้าไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน จะต้องวินิจฉัยวินิจฉัยให้แล้วเสร็จก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน ในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยว่า ผู้สมัครเนี่ยไม่มีสิทธิสมัคร ก็ให้มีคำสั่งถอนชื่อผู้สมัครเลยนะครับ ถ้ากกต.วินิจฉัยว่าไม่มีสิทธิ์นะครับ ให้มีคำสั่งถอนชื่อผู้สมัคร และแจ้งไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เพื่อดำเนินการแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือประจำเทศบาล และผู้สมัครที่ถูกถอนชื่อทราบโดยเร็ว ถ้ากกต.วินิจฉัยแล้ว แจ้งไปที่กกต.จังหวัด กกต.จังหวัดแจ้งไปที่ผอ.เลือกตั้งเทศบาล และแจ้งผู้สมัครโดยเร็วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ให้แจ้งสิทธิ์ในการอุทธรณ์แก่ผู้สมัครที่เขาถูกถอนชื่อด้วยนะครับ ว่าเขามีสิทธิ์จะอุทธรณ์ในระยะเวลาเท่าไหร่ มีวิธีการอย่างไรด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งให้ถอนชื่อออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัคร ให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดทำคำวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสามวัน นับแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติ จะต้องจัดทำคำวินิจฉัยภายในสามวัน เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นได้รับแจ้งคำวินิจฉัยของคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้ว ก็ให้ประกาศถอนการสมัคร และปิดประกาศดังกล่าวพร้อมกับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการการเลือกตั้งเอาไว้โดยเปิดเผยณที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง หรือสถานที่ที่เห็นสมควร กรณีมีการอุทธรณ์นะครับ ถ้าเขาอุทธรณ์คำสั่งให้ถอนชื่อผู้สมัครเนี่ย เมื่อศาล เมื่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค เขามีคำวินิจฉัยว่าให้รับสมัคร อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นดำเนินการตามคำวินิจฉัยโดยเร็ว อ่ะ ถ้าเขาให้รับสมัครก็ให้ดำเนินการตามที่ศาลเขาได้วินิจฉัยโดยเร็วนะครับ เมื่อความปรากฏต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นว่าผู้สมัครที่มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครของผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำท้องถิ่นผู้ใดไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ให้รวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็พยานหลักฐาน พร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อวินิจฉัยโดยเร็วนะครับ แล้วก็ให้ติดประกาศตามความข้างต้นนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขารับสมัครไปแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยเขาอาจจะไปไปถอนชื่อเราออกในภายหลังก็ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเขา ไปตรวจสอบแล้วมีหลักฐานที่ปรากฏได้ว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งเขาจะต้องวินิจฉัยโดยเร็วนะครับ แต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์นะครับ ถ้าเขาวินิจฉัยว่าเราไม่มีสิทธิ์สมัคร แต่ถ้าเรามีพยานหลักฐานและเราก็มั่นใจว่าเรามีสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ สำหรับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ย คุณผู้ชมสามารถไป ดูข้อกฎหมายเพิ่มเติมได้นะครับ ในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ สามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ครับและสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งของท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ อบต หรือเทศบาลท่านสามารถเรียนรู้กับเราได้นะครับเพียงกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าข้อความข้อกฎหมายที่เรานำมาพูดคุยมาเรียนรู้ด้วยกันมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนอย่างไรนะครับคุณผู้ชมเสนอความเห็นเสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องต่อไปนะครับ